วันนี้ลูกค้ามามาบ่อยผมไม่จำได้
พัน
<laughs> มาบ่อยจำได้ไหมครับก็ไปทำแต่งรถเล่นกันพี่ โอ้โหเลือกครับแดดร้อนๆเลยนี่วันนี้ร้อน ล้อก็สี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับหมวกมียางมีพี่ยางเดี๋ยวกำลังไอ้นั้นให้ นี่ คือลอง ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยพอดีครับ นี่วันนี้วันนี้หมดกล่องได้คอไทเทเนียมแท้แท้แน่นอนอันนี้ อืมเดี๋ยวก็ขึ้นไทเท
แล้วเนี่ยอีกข้างเนี่ย
เนี่ยเออเอาดิ
ใช่ปะ
เออใช่
เอาไปเลยพี่
ไม่น่าใช่หลายไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ อ่ะเอาไปเลยพี่ไป
เอาใช่
อืม นี่ ไป หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดร้อย
เอาอันนี้ไป ว่า
ไป
ได้แล้ว
ขอบคุณมากครับ
เข้าเข้า
อ่ะมิกกี้นะครับแปดร้อยนะครับมิกกี้ใครมาหน้าร้านก็ นี่
เรียกเรียกหน้าบ้านนะ
โอ้โหได้ไทเทแท้ ลูกค้าดวงดีมากนะครับเจอคอไทเทแท้นะครับฟู
คือฉันไม่หมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วอะ
หมดอะไร
โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยหมดน้องมิวกี้หันหน้าไปนู้นนะให้ให้ดูหน้าร้านไง โอ้โหใครมานะครับมาดูได้นะครับยางโลอะไรพวกนี้มีครับแล้วก็โปรสี่สี่นะครับวันนี้ นี่ สี่สี่สี่ นี่ยี่สิบสี่โอ้โหเยอะแยะมากมายเอาแล้วผ้าชามัวแล้วน้ำขิง